วัสดีเด้อค่ะ มื้อนี้มาพบกับอนอัวครัวภูไทเด้อค่ะ <laughs> พี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาแกงเห็ดเด้อค่ะ นี่ เมื่อวานเราไปเก็บเห็ดนะคะ เพิ่งจะได้มาแกงมื้อนี้ เมื่อวานนี้เมื่อยแฮง ล้างๆ แล้วก็เอายัดเข้าตู้เย็นเนาะค่ะ เราก็ได้ฤกษ์ได้ยามเด้อพี่น้อง เซาเมื่อยเซามีแฮงแล้วก็สิมาแกงตั๊วบัดนี้ มาเด้อ มาเด้อ ใผอยากกินแกงเห็ดนำเด้อค่ะ นี่ นี่ ล้างเรียบร้อยนี่ ตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อ อันผักเฮาก็สิมีอันนี้นะคะ อันแกงเห็ดมันก็จะมี สองรสชาติเนาะค่ะ บางคนก็จะมักเปรี้ยวเนาะ บางคนก็จะมักขม สาวผู้ไทมักแบบขมๆ เนาะค่ะ นี่ใส่ผัก อัน ใส่ใบอะไรอย่างนะ บ้านข่อยเอิ้นผักไส้นะแม่พี่น้อง ภาษากลางก็มะระขี้นกเนาะ ยอดมะระขี้นกนี่ ที่ขาดไม่ได้กับผักอีตู่นี่แหละพี่น้อง นี่มา มา มื้อนี้สิพามาแกงเห็ดเนาะ ไปไปไปพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ใผอยากกินแกงเห็ดนำสาวผู้ไทเด้อ จุดแก๊สเรียบร้อย ก็บ่มีอีหยังเนาะค่ะ ง่ายๆ เนาะ แกงเห็ดก็ง่ายๆ ก็จะใส่ตะไคร้ลงไป นี่ ตะไคร้ ก็ใส่พริกนะคะ พริกอันนี้เราก็สิตำไว้แล้วเนาะค่ะ ใส่ตามความชอบเนาะ นี่แกงเห็ดแกงง่ายๆ พี่น้อง ใส่น้ำเอาเจาะเนาะ นี่ เออ ลงไป เครื่องปรุงก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้อง เครื่องปรุงก็จะมีนี่ เบิ่งปลาดุก เอ้ย กระปุกปลาแดกข่อยพี่น้อง ขาดบ่ได้เลยเด้อ นี่ปลาร้า น้ำปลา ผงนัวเนาะ รสชาติไผรสชาติมันนะพี่น้อง รอให้น้ำเดือดก่อน เดี๋ยวเร่งไฟก่อน อ่อนอัว มาอ่อนอัวครัวมื้อนี้ <laughs> เออ รอน้ำเดือดแป๊บหนึ่ง น้ำเดือดแล้วเด้อค่ะ เฮาก็สิมาใส่เห็ดลงไปเนาะ นี่ หยุมลงไปเลย เอา ผักสิเข้ามานำ นี่ หยุมลงไปเลย ผลงานเมื่อวานค่ะ อึ๊บ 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 อุ้ย คือเต็มหม้อเลย เต็มหม้อเลยพี่น้อง แต่ว่ามันยุบลงไปก็จะได้ประมาณสองถ้วยนี่แหละค่ะ <laughs> ยุบลงไปก็จะได้ประมาณสองถ้วยนี่แหละเนาะ นี่ แกงเห็ด ซดน้ำฮ้อนๆ มื้อนี้พี่น้อง มื้อเช้านี้หมู่เขาก็ชวนอีกอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าหันเมื่อยแฮง เขาไปแต่เช้า เขาไปแต่เช้ากัน โอ้ย ไปแต่เช้าก็บ่ได้ไปนำหมู่แล้วพี่น้อง นี่ค่ะ เราใส่เห็ดลงไป ผักมันจะใส่ทีหลังเนาะค่ะ มาค่ะพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้าย อันนี้เราปรุงเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาใส่ผักมะระขี้นก ใส่แบบม้วนมันลงไปเลยพี่น้องนี่ ไม่ต้องตัดไม่ต้องอะไรเลย ม้วนมันลงไปเลย ของมากเนาะ อุ้ย นี่ ตามด้วยใบแมงลัก ผักอีตู่ ลีลาเนี่ย โชะ <laughs> อุ้ย หอมพี่น้อง หอมมากๆ หอม เอาผักอีตู่ลงไปแล้วหอมอีหลี ต่อไปเราจะมาทำการซิมนะคะ เขาบอกว่าหอมมาก เราจะทำการซิมเนาะพี่น้อง ซิมก่อนเด้อ อุ้ย ฮ้อน ได้การ นี่ ผักเยอะๆ ชอบนี่พี่น้อง อุ้ย เดี๋ยวจะให้ดูอีก ไป ลุยลุยลุย กินแกงเห็ดนำกันเนาะค่ะ นี่ พร้อมเสิร์ฟ หิวแล้ว หิวแล้ว